นะครับ เนื้อสดสด เอามาสองพันแบ่งไว้บ้านนำให้ลุงเรา เอาซอยไว้ย่าง บรรยากาศอยู่คอกงัว แมงวันก็หลาย ครับ เดี๋ยวสิไป ปูครับผมไปต้มมัน ขี้เพี้ย นะครับเดี๋ยวสิไปต้ม กำลังซอยแล้ว สดสด
เราเก่งคนเดียวว่า
เดี๋ยวมาในอาจารย์ครับ
อะไรครับ
นะครับรอได้ขี้เพี้ยพี่น้องใส่ดีเรียบร้อยแล้ว
มันบ่เป็นเขมรมันเล่ามันเป็นในกล่อง
นี่จิโน่มาแล้วตามมาเมื่อวาน
เนี่ยบอกกันจักมันกันเล่าเลยล่ะ
กลับมาใหม่อาจารย์
สาวเล่าใส่
รถผีมาก่อน
มองบอกกันใน
ทางไหนสวัสดีครับหน่อยดิแล้ว จะมาตีไก่วะท่าน
โดนยุงกัด
นั่นถือโยงกัดแล้ว
ปลาไหลนั่นลวก
นะครับโอ้ส่งตับใหญ่ๆใหญ่ๆ
ฝนตกฝนตกมาแห้งจักมือหนึ่งจักน้ำ
ไข่หลัง
ตามมาเบิ้งเรา
คันเทน่าเอ้า
ตามมาเบิ้ง
น้ำไหลหนทางสีมวนปันยังแล้วสีพ่อจะตายเลยสาม
เดี๋ยวท่านได้อันนี้เด้เนี่ยเพี้ยอยู่ข้างหน้าอยู่เด้ สิว่าคือเข้มแท้สิว่า
อย่าไปสีฝนตกอย่าไปสีธรรมศาสตร์เขาตายน้ำเขามีต้นน้อย
ใส่บีแล้วบ่
ใส่แล้วรอแต่เพี้ยนี่ไม่ใหญ่แล้วเป็น
บ่ใส่ดอกเกีย
ต้ม
เฮ้ยผมว่าดอก
ขี่มัน
ว้า
กระบอกสีผู้
เดี๋ยวได้ไหมเห็นแต่สีแก้วแสงวะ
ดินนั่นดินนั่นคันแหงละยาได้ไปขีดได้
กัน
หอดเขาได้
นวดได้ดีครับ
นะครับ
นั่นละแถวนั่นละท้ายหอดเขา
เดี๋ยว
คันแหง
เอ๊บ
ครับ เว้ยบ่หานเด้อ บ่มีได้เด้อเจ้า
อ้าว
คมบ่
ผม จะเข้มไหมเว้ย
น่ะเห็นว่าเขายังว่ารอบเพียยังว่า
ผู้คน วางก่อนไปฉีดคนเตยน้ำ
นะครับจุนี่กัน
เออตายไป ตอนนี้ที่ล่ะ
ใส่แล้วตอนใหญ่แล้ว
ข้ามตาเหลียกเลย
นะครับจะข้ามเบิ่ง
ว่าตอนนี้จับมันใกล้คนกันแค่หน้าอยู่ กันแค่หน้า
มาพี่น้อง
โน่กินเป็นบ่โน่ กินซอยจูเป็นบ่
มันก็แสบอยู่กันแต่จับขาของมันแสบ เด้อพี่น้องเด้อ
เออว่าว่า
อ่า
ว่าเอ้เจ้าเนี่ย
อืม
อืม เรื่องที่เก่าอ่ะ
เมื่อวันมันออกมาจากของ
ต้มเพี้ย
มันมันลีดมันบ่
นะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศ
ยิ่งรอบปืนห่อนกับเบิด
เขาบอกไว้นี่
วันก็หลายหลาย
น้องไฟบนนั้นสูง
ตบไว้เลยคือบ่
บัวน้องไฟมันสูงมาจูบมันนั่น
เอาหมึกน้อยจิ้ม
นะครับ
เขาบอกไว้ยัง
วันไหม
ครับครับ
บัวอยู่บ่ลอยมันห่วยทำปากเก้ไว้ว่าให้มันกำมาหมดสว่านเนี่ย
แตกไหม
ขึ้นได้ร้อยสินี่เก้าสิบกว่าเยอะ
อยู่มันนวลอยู่มันนวลกับ
นะครับ
มันมาจากบางหูเหมือนบาง
ราคายี่สิบหกสิบมันไฟมันโน่นสูงมันสิหน่อย
เออ
ไฟเดี๋ยวใหญ่อย่างย่านใหญ่หน่อยๆดูเลย เราซื้อยายหยังล่ะ
แล้วก็เพชรต้นสูง
เออนั่นล่ะก็เพชรโนนสูงนั่นล่ะ
ต้มมันต้มดี อืมต้มมันต้มดีกันไหน
มันบ่ต้มแล้วเราขึ้นคือกันแล้วซุมื้อ เพชรโนนสูง ไว้ลูกชายยายวันผู้ใด
เดี๋ยวเขาสิมาก่อยครับ
ยายวัน คือพ่อข่อยอยู่ไหนไปเล่นไว้กับเจ้าอยู่บ้านบ่อนแล้วแต่ยายเราเราเมาเหล้า ไว้ลูกชายเราเดี๋ยวเดี๋ยว ชายมาจุ
ยี่ตัวบ่ไปมาแต่เว้ยสามร้อยเช้าสามสิบนี่
เดี๋ยวทำมาคิดว่า
เอ้ยแต่สมัยบ้านนี่เนาะ
ที่วันไปบ่ได้
บ่ไปได้อยู่แต่มันขึ้นซ้ำเก่าค่อย
โทษมันขึ้นนั่น
บ่เกี่ยงเกินเก่าเสีย
สดเอาได้บ่
อืมน่าดังครับ
เด้ของ
เออใส่ละเอา
เออ
พันเลยบาน
ตัวหนาอย่างละเอียดคือไว้
เออ
อีกอยู่ เอาไว้ใจหน่อย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เรียบ
อืม
อืมที่แซ่บได้ไหม
อืม
ผมก็เวียนไปสองสามบางวันบ้านยังสามสามหน่อย
นี่กินผักไป ผัก แซ่บ
บ้านยัง สุวรรณไหมโอ้บ้านยังศรีรภูมิไหม
เสียงลม
พูดเลย มันบ่แม่นอยู่หม้องไก่
เดี๋ยวเหล่าอยู่พี่น้องแล้วเหล่าขาวอยู่
พอมึงส่วนกูมากินข้าวกันไปเปลี่ยนดิไปไปคนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าค่ำหน่อย
เอาบ่นะ อืม
มึงนั่งทั้งนี้กูนั่งกับพ่อมึงอยู่ข้างนี่
<laughs>
ของไฟมาตามหัวเราอยู่น้องกูเลยดิตุ้มเลย ก็มาใส่คนนี้อาจารย์ปีนเอากูไปกับพ่อปีนเอา โอ้
ยังอันตราย
ลงไปบอกอยากไปมันอันตราย
ผมยังไม่นั่งกินก๋วยเตี๋ยว
พ่อกับแม่ข่อยแล้วยังสิไปอยู่คน
ผมจะมัน
คนต้องไป
ผมจะมากินก๋วยเตี๋ยวพอมึงส่วนมาปีนอ่ะกูไปกับพ่อมึงไงล่ะปีนอ่ะ
ตอนพายาเนี่ย
ว่าฮีโร่มันแค่ขี้เกียว
มันได้นะมันให้มันให้ได้มันได้
รู้มาเลยบาทนี่
นะครับ
ขนาดอยู่ไกลป่านนั่นเลยไม่อยู่ไกลดิ
ต้มมาแล้วต้มมาแล้ว
ไกลฐานไม่ได้ไกล ทำเหยียบบ่ได้ไกลฐาน ทำเหยียบไฟฟ้าแค่ได้พวกบ่ได้มันมาหมดเลย
ดักแด่มาดัก
ตำนี่ทั้งแห้งครับ
ชิโนน
ลงไปพุ่น
เมื่อวานมึงสิตกไก่บ่
นะครับ
ไก่ตีกูเหมือนเอามาสองตัวซ้ำเลย กูบ่ได้เบิ่งอยู่มันอยู่ไสอีกเนาะปล่อยไว้จักเสียไปไส
นัว
เออในผงงัว
อ๋อแห้งอ๋อแห้งไงไว้
เอาแล้วว่าสิไปตัดหญ้าอยู่ตัดแล้วบ่
เอ้ยพริก
ตัดหญ้าเนี่ยไหนมีแต่ตุ่มเต็มโตเต็มต้น
ตัดหญ้าหลายมันพ่น
หญ้ามันทางเหรอ
ขัวครับ
มีแต่โจรสิลักเอา
มันห้างคนน่ะน้องมัง
เออ
โอ้มันก็ดับ
บ่อยู่แล้ว
ไปอยู่วัด
ผู้ใดก็จอบมีแต่สิลัก ตีผู้ใดผู้ใดล่ะ ไปพอมันบ่ดีว่าหามันเอ้ยว่ะ
ปลา
ยายผัดก็กลัวบ่ บ่เลยบ่มีคำสิบอก หามันเลยว่ะ
หลังคือกันได้หมด
บ่ได้
หน่อย พูดพงพง
ไปบอกพวกเราไปรัก
พงปะต่อย กวนนุ่งวิธีมากเขาไปเอา เขาไปเอาเลย ว่าเขากับฟาดได้กับแค่เตา
ดีครับ
แค่ปะเตา
สองเอาไปอยากเจ้าไปเอาตัวใดเอาตัว
นะ
มีหัวเนาะเขาบอกว่าตายกัน
แค่ปะเตาฟาดเลยแล้ว
ตัดไปเลยตัว นักคนหมดตัดเอาไปอย่าง
แต่คนบอกไอ้เพื่อเกี่ยวทุ่ง
แล้วพงแผ่วก็ตัดเลย
บ่แม่น
แล้วพงแล้วแผ่วไว้สิ
บ่เป็นบ่แม่น
คนอย่างเงี้ย
บ่แม่น
แมน
แม่นโทรพงไผ
แมน
พยานที่แวง
บ่บ่
เจ้าเจ้าเจ้าหูว่าอะไรกับอะไร
ผมจะพวกแล้วแผ่วไว้ซื้อ ไปเรียนเขา แล้วแต่เราบอกกับตัดตัวเขาว่าตัดไปโดดแล้วจะเต่าบอก ให้ตัดตัดไปเลยแล้ววะ มาบ้านตัว มาเสีย มาแล้ว
แล้วไม่เต่าหรอ
บ้านเยอะมากเลยเติบเลยนะอยู่ เนี่ยแหละ
อืม
ไปได้ยินไหนไปตูมเอา
ซีมเบิ่งพี่น้อง
หนาหินประเดี๋ยวมีบ่ ว่าหนาหินประเดี๋ยวถึงน้อย
จูม
เห็นลงเฟซอยู่
ว่าอะไรนี่แม่
ไป
ว่าไต้หวัน ไอ้โชค
ห้องหน่อย
นะครับโอ้ยเรียบร้อยพี่น้อง
ไม่เอาไปดอก
นะครับ ลงเตาอุ่นก่อนพี่น้องจักหน่อย
ปิดบ่
ปิดก่อน
คุยเขาแถวมันไม่เขาเลยบ่
ต้ม
เอาได้มันสิตีคู่
ก็ธรรมดาเลยพอ
ฮ้อน บรรยากาศ
เอาเอาไว้ใกล้หน่อยมันเที่ยว เอานี่ไว้ให้ลูกชายเจ้า
ยังดีบ่ดี
นี่ อืมก้อย
ว่าไว้
ผักผักใส่เลย
ไปจะเปิดมาเจอเงินกูไล่ไปเรื่อยไล่ไหนทางเขาเปิดตัว
ไปใส่พริกผง
สูงกี่เดี๋ยวไล่เขา
พริกผงห้อย
คนเขาไม่ค่อย
หลายคน
นะครับ
เอาเลยเนาะ
ตอนไปที่แรกกูก็นั่งอยู่หันหลัง
อืม
ก็พอเยี่ยมหมอน
หอมๆเลยพี่น้องมาตักเสิร์ฟเลย
จิ้มแล้วบ่
โอ้ยโดดนี้แล้วแซ่บเนี่ยแต่มาขมจังใส่ขม
ใส่อันถ้วยหน่อยมันแกงเกี่ยว นี่นี่ ผมเด่น
นี่โอ้ย
ใส่ ใส่ผมเด่นกันเลย
มาแซ่บๆเงี้ย
เอาให้
กินข้าวใบายหนึ่ง เนื้อ สีสัน
แบกกับไปตาตัวบุญดีละ บ่มือที่อันเจ้าไปส่งอันอันนี้ให้นาย
แล้วง่วงมันขามว่ามันขาม
เออโถ่
เขานี่
นะครับโอ้
เอ้เอาเอาจานใส่บาตรไง
มีหมองนั่ง
ขายเงิน
บ่ได้ซอยตัวนี้
ทุกอย่างเลย
ลองกับฟอร์มดับ
ตักหลายบ่เสียบดิ
แซ่บคือเก่า
อย่าอย่าขับมึงได้ว่าตีได้สั่งต่อ
ของยี่วันคือหกสามไปออกสามหนึ่งห้ามันก็ได้งวดไหน
ไม่บอกง่วงมาออกเลย
ครับ
วิ่งไปคนใจรถ
หลอดสีฟ้า
บรรยากาศตำโฮงต้มแซ่บ
กินในมือ
เอาแน่น
มาครับ
ผมไปโรงเรียนไปนำผู้สาวว่าผู้สาว
นะครับแซ่บๆนี่กัน
ว่ากดบ่เป็นให้อีเนี่ยกดให้ก็บ่ให้เขากดให้ลูกอีว่อนนั่นบัดไปกดเอง
เอาน้ำอะไร
มาบอกว่าบ่ไปเบิ่งพี่อ้ายเดือน
เนี่ยยังบ่อยู่
เนี่ยยัง
กดเองบาดเงินน่ะออกมาแล้วบาดเจ้าของบ่เอา เอ ที เอ็ม บัดไปกด เอ ที เอ็ม เรียนเขา
งานเมียบ่อยู่อีกแล้วบ่เดียว
บอกไว้เขากดให้ของ
ว่าเมื่อมาแล้วไว้ยังเลี้ยงต้นตัว
เอ ที เอ็ม เรียนออกมาแล้วว่าตัวเรื่องพยานมันมันชำรุดเพิ่นบ่ได้เพิ่นไปกด เอ ที เอ็ม ก็แล่นเขาไปได้ตู้บัดจะ
ออกมากันคอยดึงออกมามันต่างกันเลยออก
เรียกกระดาษไปนี่บ่ได้จังได๋มันนั่น
โอ้ยเมียได้เมียลุงเป็นได้ลุงเหยียบแล้ว
บ่แม่น
ไปกับลุงคุณเดี๋ยวไปเจียกับเจียแนวโว้ยมื้อนั้น
เขาให้แต่ลูกอีว่อนกดให้
คนละสามหมื่นกว่ามือมันกลุ่มพันเพิ่นหมื่นอ่ะ
ไปปูฟ้าแล้ว
ลุงเหยียบลุงเหยียบที่นี่ลุงเหยียบที่นี่ลุงบุญอยู่หมื่นหมื่นสี่พันแปด
ไปว่าเราอยากหากันแนวเดียว
มันก็บ่ได้อย่างบางละหลายเด้ลุงบุญละว่าบางละสามพันสี่พัน
เอามันก็ขึ้นทุกเบิดทุกมือเนาะ
มันบ่ได้เอาเงินคืนจากบาง
สิบแปดบังมันเจ้าบังเดียวตัว
บ่ได้ใส่กระเป๋า
ไปสิบเก้าบัง
ต้องปล่อยไว้แค่ไหนเนาะนับเบิ่ง
เดี๋ยวติดหนี้เพราะญี่ปุ่นหมื่นสี่พันแปดหมื่นลุงเหยียบ
มันก็เจ้าบังเดียวเนาะแล้วก็ได้เงินเบิด
ไฟที่มันอย่างหลายไปเลย
เขาบอกเก๋
ไฟที่เมื่อนี้อันตราย
ว่ามันบ่มีหม่องว่าง
ตัวเขาไปไหนราคาสิเก่งว่ะเก่งมาจุบันเออ
แต่เราบ่กินบ่มีไงคือจังบ่เข้ามา
เช่นอะไรก็ยังบ่ได้จะคน
ไม่ไม่อันนี้ท่านได้ซอยเด้อ
มันก็เป็นน้องบ้าน
เนี่ยเนี่ยท่านได้ซอย
ตัวจู่เนี่ย
เจ๊ไปมาไหนเจ๊ม้วนใหม่
อืมป้า
มันหมายว่าขยับมานี่ที่ว่า
ตัว
เข้ามา
ตัวจู่นี่แม่
ตัวใหม่
ลืมข้าว
ไม่ทำนั่น
เขาลืมข้าวไป
น้องขยับมาอีกก็ได้
ร้อยกิโลก็กอดใจ
อันนี้น้ำค่ะน้ำบะปีบ่
อืม
กินแล้วแล้วอ่ะ
กูจิ้มหลายบทด้วยตับมันกูเลยอิ่มแรง
โน่กินข้าวอะไรกินไก่ย่างเลยนะตายเป็นนุ่มกินของไก่ย่างเดี๋ยวนี้ป้าบอกไปของแม่ยังว่า
อืมอร่อยผลตัวคนมักอยู่
คือผ้าไปอันหนึ่งเนื้อย่างกับพวกไป
ตัวเป็นหลวกว่ะ
เราขาวก็
แม่น
ไม่ใช่เมาตกเขามาน่ะ
ทางลวกมันสิแซ่บกว่านี้
เห็นได้เขานั่ง
ตกเขามาทาง
เพราะสมัครมันบอกยังไงผมว่ามึงว่ามึงจะไปกินในอย่างมันขึ้นเฮ้ยกูไปตลาดเนี่ยมันใส่น้ำแข็งหลายคนว่ะ
หัวหัวเลยไป
เนี่ยมันเสียแมวยังเสียอยู่นี่กูไทยกูกูกำมากูอันนี้เก็บของมันว่า
เอาเขาไปเลย
ไปนั่งบอกอยู่ข้างเจ้าเจ้า
กล้องคน
มันสวยว่ามีอย่างว่าว่าใส่แป้วใหญ่หัวกับไปว่าไรแล้วว่ามันอันนี้นอก
มันไม่ใช่
ย่างเราใส่กินเหล้าคือยังกินได้อยู่ครับบ่ได้ใส่สามารถกินเหล้าคือยังกินได้อยู่
ไม่เศร้าของขึ้นมากิน
นี่แต่นี่แต่งกันว่าให้ไปเอาหยาให้งัวเพิ่นคนละโอ๊ยเก็บของแห้งแม่ไปบ่ได้
แล้วประมาณกูขี่รถจะรอรถก็ได้ยังแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยรถนั่นมันขึ้นเขาบาด
คือบ่เพิ่นหลายก้อยเขาทาบ่ไม่เจ้าขมใส่อีก
ลวกใส่แบบนี้ลวก
ดีอยู่ในตู้เย็น
บี้ตัวนี้บี้เขาบี้ตัวผลค่อยคัก
เนี่ยตู้เย็นมาหลอกมาก
อืมตัวนี้เอาบี้เขาใส่
ผมเลยก็
มักมักมักจะผ่านบ่ผ่านหรอก
โอ้บอกเกที่ละมัก
โอ้ยมันเน้นเดี๋ยวนี้คนติดหวานอยู่เด้อ
บ่ต้องห่วงดอกขันมัก
เอาผู้ใดปลาโคกตาบ่ได้ปลาโคก
วิ่งเต็มอยู่
อยู่แล้วทางบ่ได้ฝากเนาะสีแล้วจีนเนาะ
เพื่อนมาได้อันกองนกเขา
จีโน่กำลังมาถึงบ้าน
มัน เสียมือนั่นละมืออยู่บ้านห่านนั่นละพระอานมันก็ยังมันเสียอยู่มืออยู่บ้าน
แล้วเราซอยมาอีกแน่ดีล่ะ
บ้านบ้านผู้เบาคนบอกตา
อืมซอยมาไว้ทางพี่น้ำเนี่ย
เอาเสียนก็อยู่บ้านนั่น
อันไหนอันนี้เหรอเอาไป
มีผู้เบาใครของใครคุณบอก
เออมัน
โอ้ยยังเบาไหลถ้าเบาใส่เอาเสียน
ว่าขี่รถตู้ครับบางงามหนึ่ง
ผู้เบาผู้เบาผู้เบาเหรอครับมีตำแหน่งหมด
เอาเสียนอยู่ใกล้ๆนี่ละต้นนั้น
โอ้
เออ
ขี่รถหรูบ่ได้น่ะ
เอาเสียนหูแล้ว
บ่มันมวยใครหน่อยตัวนี้
ที่แรกอันอันนี้
บ่ได้ขี่รถธรรมดารถหรูเลยเด้เราขี่มา
บอประดิษฐ์ว่าเอาเสียนเอาเสียนแล้วคือคนบอกที่แรก
ข่อยเราโมโหเขาบ่เข้าใจได้เบาไหลบ่ข่อยมืดตึ๊บเลยเอาเสียนอีหยังกันเลยวะ
ประดิษฐ์เป็นคนบอกคนงูเอาเสียนมันจอบไปจอบมาหูแล้วเอาเสียน
เป็นไผกันสิ
เอาเสียนตัวนี้เอาเสียนไก่ห่อดอกเนี่ย
เออ
เขาไม่สองคน
บอกผู้เดียวนี่ล่ะ
เออผู้เดียวก็อยู่เสียอยู่สองคนนั้นคน
ว่ามาแม่กินข้าวน่ะย่างยังน่ะ
เอาเสียนมันเขาแล้ว
สมอง
ไม่เป็นที่หรอก
เอาถุงมานี่
ลุงบอกแล้ว
ถุงขยะมันมาอยู่ไหน
ลุงล่างไล่อยู่
ไม่ต้องเขาเปิด
เอาไปแล้ว
เอาเสียนมันเลยโลตาถุงตาหวานกัน
อืม
ไปเอาเสียนน้ำนูรุ่นไปโอ้ไม่เห็นไฟ
แล้วบ่สนอีหลี
ไฟน้ำกันก่อนทำไม
รถยังไหนหูมันบ่ได้ยินโดนบาด
สองเขาว่านั่นหน่อยเนี่ยว่าตอนแขวนี่แหละแล้วหนวกอีนี่เด้ออย่าไปหาว่าเราอันนี้บ่หนวกเลยหนวกอีนี่เด้อน่ะหน่อย
ไม่ได้
ไปไปกับข้ามบอล
เขามากินนอนไหน
หืม
วันนี้มามากินนอนไหน
พี่โน่ก็ไปนอนกับปกตินี่ล่ะ
นอนนี่
มันก็พอดีภาพมัน
ว่าว่าเดี๋ยวจะแล้วอยาก
นอนคอกงัวตาตาไม่กล้านอน
น้อยของว่าเดี๋ยวก็ย่อการมนต์ไปปุ้ย
มันไปนอนในห้อง
เดือดแห้งร้อนร้าน เมื่อเดียวเท่านั้นเอง
เนี่ยคนนอนเป็นหมู่ ร่างแย่ของเงี้ยบอกมาก
มาแบบนี้ให้ให้ก่อนแบบบอกกันสิบหมื่นอยู่เนาะมัน
ไปใบขับขี่
มันแข็งแรงกว่า
เออเอาลง
เอาไปเลยไก่มันก็ตกใจมันได้
นั่งเลยเดี๋ยวก็กิน
ผมเห็นเรื่องคนจะเป็นหมากัดมันบ่กัดเด้อ
บอกมันก็สิตกใจมันไปเหยียบแล้วมันยังคือบ่ออกมันก็สิตกใจเฮา
เกิดกับไปเห็นเป็นฝาแฝด
ใจ
ทำเงินก็เป็น
วันน่ะมันอันกระติดน่ะเอิกมันมันก็ดี
กว่ากินเนี่ยเนี่ยอันนี้แนวดำมัน พี่น้องฝูงบินตามหลายแห่ง
เด้อใช่
โอ้
เอาให้แล้ว
หน่อยเสียหน่อยก็ลูกเร็วค่ะ เยี่ยมยังเร็วค่ะ ไม่อะไร คือบ่ไม่อะไร คือบ่
ว่าน้องหน่อยเนี่ยว่าไปตัวขึ้นเอา
สู่ร้านเขาได้บ่
หน่อยแต่ก็เลยกลัวอะไร
อยู่มหา อยู่มหา
เทียบขายได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปกับมาหมาเรื่องพรุ่งนี้
สามมือสี่มือได้หมดทุกอย่าง หลังๆมาบ่ถึงแค่
บ่คือหมูว่าเล่นไว้สามสี่บางบ่ถือจ้าบางตามลุงปุ่นลุงปุ่นแล้วมาได้แบบคนไทยขึ้นใครอยู่
ไปว่า
มีดอนแล้วกามาสองหมื่นกว่าลุงปุ่นเรากินน้ำสามพัน
เรียบคลิปนี้ไปตามคลิปหน้าเจอกันใหม่ แซ่บ
ไว้บ้านไหน ให้มันก็บ้านจะปีนบ้าน